ท่านที่ต้องการรู้ดวงล่วงหน้าก่อนใคร ตามจักรราศีในราศีเกิดของตนเองนะคะ สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ที่ช่องทาง LINE @duangpayakorn นะคะจะมีช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์วนีย์ณัทนะคะ หรือโค้ชจารย์จากช่องรายการ duangpayakorn ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่การทำนายดวงชะตานะคะ ในช่วงวันที่ 16 พฤศจิกายนถึง 30 พฤศจิกายน ปี 2566 นะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะจะเป็นคำทำนายนะคะ ตามจักรราศีนะคะ อาจารย์จะใช้ไพ่ยิปซีในการทำนายดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีมังกรค่ะ หรือเกิดระหว่างวันที่ 14 มกราคมนะคะ ถึง 13 กุมภาพันธ์ ท่านใดที่รับฟังอยู่และเกิดราศีมังกรนะ ให้คุณนะคะ เดี๋ยวเราตั้งจิตอธิษฐานร่วมกันในเรื่องการงานการเงินหรือสิ่งใดก็ตามคุณปรารถนานะคะ ในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ อาจารย์จะสับไพ่ทั้งหมด 9 ครั้ง แล้วก็เลือกไพ่ 12 ใบ ตามตำแหน่ง 12 จักรราศีใน 12 ภพของคุณนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าไพ่ของคุณคำทำนายของคุณจะเป็นอย่างไรค่ะ ชาวราศีมังกรท่านใดที่พร้อมแล้วนะคะ เราเริ่มเลยนะคะ 9 ครั้งนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 จากนั้นก็เลือกไพ่นะคะ 12 ใบค่ะ การทำนายนี้นะคะเป็นการทำนายดวงชะตาโดยรวมทั่วไปค่ะ อาจารย์ไม่ได้เจาะจงนะคะว่าเป็นดวงชะตาของชาวราศีมังกรท่านใดหากว่าท่านใดที่รับฟังอยู่นะคะ แล้วก็ต้องการดูดวงแบบส่วนตัวเจาะลึกในเรื่องคำถาม แนวทางการใช้ชีวิตในเรื่องต่างๆ ในช่วงปลายปีหรือว่าปลายเดือนพฤศจิกายนนะคะ สอบถามเข้ามาได้ที่ช่องทางต่างๆใต้คลิปนี้นะคะ แล้วก็ท่านใดที่มีความสนใจในการเรียนรู้การทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ยิปซีนะคะ อาจารย์ใช้คำแนะนำที่เป็นบวกคำทำนายที่เป็นพลังบวก ส่งมอบนะคะ แนวทางที่ดีให้กับทุกคนรู้คุณสามารถเรียนรู้ง่ายเข้าใจง่าย แล้วก็ใช้งานได้นะคะ แล้วก็เป็นการที่เราจะช่วยเหลือคนอื่นได้ด้วยนะคะ ท่านใดที่ต้องการเรียนรู้ทักษะหรือแนวทางการทำนายด้วยพลังบวกแบบที่อาจารย์กำลังทำนายให้คุณนี้นะคะ ท่านใดที่มีความสนใจสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้แล้วกันค่ะ เรียนรู้นะคะไม่มีหมดอายุค่ะ ทบทวนซ้ำได้ตลอดนะคะ ผ่านช่องทางออนไลน์ค่ะ ท่านใดที่มีความสนใจในการเรียนรู้นะคะ การทำนายด้วยไพ่ยิปซีค่ะ สอบถามเข้ามานะคะ ที่ช่องทางต่างๆใต้คลิปนี้ค่ะ มาค่ะเรามาดูคำว่าหน้าไพ่ชาวราศีมังกรนะคะ โอ้ดวงชะตาของคุณในช่วงครึ่งเดือนหลังเดือนพฤศจิกายนเป็นอย่างไรค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าชาวราศีมังกรเนี่ยคุณเนี่ยเป็นชาวธาตุดิน ความเป็นดินเนี่ยหนักแน่นอยู่แล้วนะคะ สุขุมรอบคอบใจเย็นทำอะไรก็คือต้องแบบช้าๆแต่ว่ามั่นใจ แต่บางครั้งค่ะชาวราศีมังกรก็ไม่ได้ใจเย็นนะ เพราะคุณมีความเป็นไพ่ประจำราศีคือไพ่ The Devil เมื่อคุณตั้งใจล็อกสเปคในเรื่องใดในเรื่องของการงาน ความสำเร็จหรือสิ่งอื่นใดที่คุณปรารถนา คุณจะลงมือทำทุกอย่างทุกทาง เพื่อให้ได้มาซึ่งความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาเรียกได้ว่า ล็อกสเปคเรื่องใดก็ทำสุดกำลังสุดความสามารถเลยแหละค่ะจนอาจบางครั้งมีความอารมณ์ความใจร้อนปะปนมานะและนี่คือหน้าไพ่ของคุณนะคะชาวราศีมังกรที่จะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งเดือนหลังเดือนพฤศจิกายนค่ะก่อนอื่นเลยเนี่ยอาจารย์เรียงไพ่แบบนี้เนี่ยเพื่อให้ทุกคนเนี่ยทำความเข้าใจในหน้าไพ่ยิปซีไปพร้อมๆกันทั้งลูกศิษย์ที่มาดูแล้วก็ท่านที่ฟังคลิปอยู่จะได้เข้าใจไปพร้อมๆกันนะคะด้านบนนี่คือตำแหน่งที่1ถึงตำแหน่งที่6นะคะของ12ภพราศีนะคะ แล้วก็ตำแหน่งที่7ถึงตำแหน่งที่12ค่ะเราเริ่มต้นจากตำแหน่งที่1นะคะตำแหน่งที่1ตัวตนหรือเหตุการณ์หรือสถานการณ์ต่างๆในช่วงครึ่งเดือนหลังเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะชาวราศีมังกรคะถ้า1เหรียญมาบอกเลยว่าจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่เป็นข่าวดีมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นสิ่งที่คิดที่ปรารถนาที่รอคอยอยู่เริ่มเกิดความสำเร็จอาจจะเป็นไปได้นะคะว่าจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับคุณนะในเรื่องของการงานการกระทำหรือในเรื่องอื่นใดก็ตามในเรื่องของการปรับแก้ไขหรืออะไรก็ตามค่ะคุณจะได้รับโอกาสจะมีข่าวดีจะมีเรื่องดีๆอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนค่ะแต่เรามาดูกันว่าแนวทางการงานการกระทำอย่างไรจากหน้าไพ่เนี่ยมีดาบค่อนข้างหลายใบนะคะอาจจะหมายถึงว่าความสำเร็จของคุณเนี่ยมันเกิดขึ้นช่วงปลายเดือนเลยก็ได้นะคะกลางเดือนมานะคะคือการกระทำของคุณเป็น5ดาบคุณอยู่ในช่วงการตัดสินใจอะไรบางอย่างนะลังเลกับการกระทำว่าจะไปต่อจะพอแค่นี้ดีหรือว่าต้องปรับต้องเปลี่ยนอย่างไรกับสถานการณ์เรื่องการงานหรือปัญหาต่างๆที่มีเข้ามาวางแผนหน่อยละกันค่ะแต่อาจารย์มองว่าคุณอยู่ในช่วงการจดจ้องเฝ้ารอเฝ้าคอยเฝ้ามองในเรื่องของช่องทางต่างๆกับโอกาสในการปรับเปลี่ยนแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นขอให้ทำด้วยความใจเย็นนะคะแล้วก็รอบคอบเข้าไว้วางแผนดีๆค่ะกลางเดือนยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่แต่ปลายเดือนอาจารย์มองว่าในสถานการณ์ต่างๆที่เป็นปัญหาในเรื่องการตัดสินใจไอ้ความลังเลใจของคุณหรือความไม่ชัดเจนทุกอย่างจะเกิดความลงตัวได้จะมีทิศทางที่ดีโอกาสที่รอคอยเริ่มเกิดความสำเร็จเพราะฉะนั้นช่วงกลางเดือนเนี่ยชาวราศีมังกรบางท่านอาจจะอยู่ในช่วงการเรียนรู้ศึกษาหาข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเพื่อเตรียมความพร้อมในการประกอบการตัดสินใจกับเรื่องสำคัญสำคัญในการงานและการกระทำที่จะมีเข้ามานะคะเป็นการปรับเปลี่ยนเป็นการเรียนรู้กับปัญหาที่เกิดขึ้นไปพร้อมๆกับการลงมือทำเพราะฉะนั้นก็เปิดใจรับฟังเยอะๆวางแผนหน่อยละกันค่ะเน้นเรื่องช่องทางออนไลน์สื่อสารติดต่อประสานงานเทคโนโลยีทุกรูปแบบจะทำให้เกิดความสำเร็จได้ใน1เหรียญนี้เพราะฉะนั้นการรอคอยเกิดผลสำเร็จปลายเดือนนะช่วงกลางเดือนอาจจะไม่ลงตัวแต่พอปลายเดือนปุ๊บทุกอย่างจะเข้าที่เข้าทางนะคะอะไรที่ลังเลใจก็จะมั่นใจมากขึ้นแบบนี้ค่ะเรียกได้ว่าจดจ้องรอจังหวะรอโอกาสที่ใช่และดีช่วงปลายเดือนเกิดความสำเร็จค่ะการงานนะ ต่อไปเราดูรายรับรายได้ค่ะเป็นสามไม้เท้าวางแผนค่ะอันนี้ก็วางแผนนะรายรับรายได้เป็นไปตามสิ่งที่คุณได้คาดการไว้อาจารย์มองว่าปลายเดือนทั้งเรื่องการงานและการเงินเกิดความลงตัวทุกอย่างเป็นไปตามสิ่งที่เราได้วางแผนได้เตรียมการได้ลงมือทำเอาไว้เหมือนเราโรยอะไรไว้เราปลูกอะไรไว้และช่วงปลายเดือนก็เก็บเกี่ยวในสิ่งนั้นนะคะเนาะมีใครบางคนคอยช่วยแต่อาจจะมีเรื่องรายจ่ายอะไรบางอย่างเข้ามาแต่อาจารย์ก็มองว่ามีความสำเร็จอยู่จะเหนื่อยๆหน่อยนะคะช่วงนี้ต้องติดตามต้องเดินทางหรือทำอะไรด้วยตัวเองเพียงลำพังช่วงนี้เรื่องของรายรับรายได้ยังไม่ค่อยนิ่งอะไรที่ไม่จำเป็นก็ต้องตัดออกไปก่อนนะคะในเรื่องของภาระหรือความรับผิดชอบต่างๆเนาะแต่สั่นเรื่องการเงินดีๆค่ะมีความเหนื่อยล้ากลางเดือนไม่ลงตัวแต่ปลายเดือนอาจารย์มองว่าสิ่งที่เราได้วางแผนหรือเตรียมการหรือลงมือทำไว้เกิดข่าวดีมีความสำเร็จลงตัวโดดเด่นในช่วงปลายเดือนค่ะเพราะฉะนั้นกลางเดือนก็รอบคอบใจเย็นๆค่ะเรามาเรื่องของความรักกันหน่อยนะคะตำแหน่งที่7ความรักของคนมีคู่ลักษณะ5ถ้วยเห็นไหมคะหันหลังให้ถ้วยที่ตั้งแล้วก็ก้มหน้ามองถ้วยที่ล้มอยู่ในชุดคลุมสีดำนั่นหมายถึงว่าคุณมีความทุกข์ใจนะไม่สบายใจกับความสัมพันธ์หรือสิ่งอื่นใดที่เป็นการกระทำหรือการแสดงออกของคนรักคนในครอบครัวหรือคนใกล้ชิดมันทำให้เราไม่สามารถหลุดจากความรู้สึกเหล่านั้นได้เพราะฉะนั้นจงเปิดใจที่จะเรียนรู้แล้วก็มองหาความสุขรอบตัวกับสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นภายในครอบครัวเพื่อปรับเปลี่ยนให้ทิศทางปลายเดือนนั้นลงตัวได้เปิดใจหน่อยละกันค่ะหันหน้าพูดคุยกันในทุกเรื่องจะทำให้คุณมีความลงตัวด้านความสัมพันธ์ได้ค่ะคนโสดดูเหงาๆนะคะช่วงนี้นะความรักคนโสดไม่ค่อยโดดเด่นนะคะอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องไกลจากคนที่คุณคุ้นเคยหรือใครมีคนที่คุยอยู่นะคะในช่วงนี้ก็ดูเหมือนห่างๆกันนิดนึงดูเหมือนกับว่าคุณเนี่ยจะต้องไปจัดการเรื่องงานกับเรื่องเงินให้ลงตัวก่อนความรักก็เลยดูเหมือนกับยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ มีความเหงา มีความห่างไกลจากบ้านจากที่คุ้นเคยจากคนที่เรากำลังคุยอยู่มันทำให้เรารู้สึกถึงความว้าวุ่นใจเพราะฉะนั้นความรักคนโสดไม่ค่อยลงตัวประคับประคองความรู้สึกของตนเองหน่อยละกันนะคะเดี๋ยวปลายเดือนค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะเรามาดูเรื่องสุขภาพร่างกายและสิ่งที่ควรระมัดระวังค่ะสุขภาพร่างกายอย่างที่บอกค่ะระวังเรื่องของความคิดมากความลังเลใจอารมณ์ต่างๆมันจะวนเวียนมาโรคปวดหัวโรคไมเกรนหรือการพักผ่อนไม่เพียงพอการเหนื่อยล้าจากการเดินทางเพราะฉะนั้นการปวดเมื่อยต่างๆอาจส่งผลได้ในเรื่องของโรคภัยต่างๆหวัดไมเกรนพวกนี้ค่ะมันจะวนกลับมาเพราะฉะนั้นใส่ใจดูแลตัวเองหน่อยนะคะการติดต่อพูดคุยกับใครช่วงนี้ดูเหมือนติดขัดไปนิดนึงในช่วงกลางเดือนน่ะติดติดขัดขัดไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่แต่ก็จะได้รับความช่วยเหลือจากใครบางคนอาจจะเป็นผู้ใหญ่มีใครบางคนคอยช่วยเหลือคุณอยู่ดูค่อนข้างจะแนวแบบค่อนข้างจะบังคับนิดนึงแต่ก็หวังดีปรารถนาดีกับคุณนะคะเพราะฉะนั้นใดๆก็ตามในช่วงนี้ที่มีการสื่อสารการพูดคุยกับใครก็ตามเปิดใจฟังหน่อยนะคะแล้วก็เลือกคิดพิจารณาในการที่จะรับสิ่งต่างๆเข้ามาเพื่อปรับเปลี่ยนสิ่งที่เราทำอยู่ให้มันดีขึ้นในช่วงปลายเดือนนั่นเองกลางเดือนดูยังไม่ค่อยลงตัวทั้งเรื่องงาน เรื่องเงินและก็เรื่องของความรักรวมทั้งอุปสรรคด้วยนะคุณอยู่ในช่วงการเปิดใจที่จะฟังพูดคุยสื่อสารเจรจาแล้วก็ต้องเรียนรู้กับปัญหาไปพร้อมๆกับการปรับแก้ไขทุกอย่างจะเกิดความลงตัวได้อะคือจะผ่านไปได้ด้วยการเรียนรู้กับมันค่ะคือการเผชิญหน้าหรือการที่จะเรียนรู้กับปัญหาจะทำให้คุณผ่านพ้นช่วงสถานการณ์ตอนนี้ไปได้นะมันเหมือนกับว่ากลางเดือนไม่ค่อยโดดเด่นเลยอะระมัดระวังอารมณ์ความใจร้อนหรือความหงุดหงิดใจพักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอนะคะระวังอารมณ์ความใจร้อนการปะทะคารมหรือกับผู้ใหญ่เนี่ยพูดคุยด้วยความเข้าใจใจเย็นๆนะคะช่วงนี้โดดเด่นไหมไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ปลายเดือนถึงจะลงตัวใจเย็นๆนะคะก็เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีมังกรกดไลค์กดแชร์ค่ะกดแบ่งปันออกไปให้คนที่คุณรักแล้วกลับพบอาจารย์ได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ